ก็บอกให้มึงนั่งดีๆ ทำไมพูดยากพูดเย็นนักวะ
อื้อหือของเยอะขนาดนี้ แวะฝากพี่เมฆกับไม้ด้วยดีกว่า
มันพร้อมหน้าพร้อมตาก็ดีแหละมันต้องมีใครสักคนที่รู้สิวะใช่ไหมแม่
แกนี่มันเลวตั้งแต่หนุ่มยันแก่จริง ๆ
ฉันจะถือว่าเป็นคำชมก็แล้วกันนะ
แกปล่อยอบเชยไปซะ อบเชยไม่เกี่ยว
ไม่ต้องตำตัวเป็นพระเอกหรอก บอกมา ตำราหนังเสืออยู่ที่ไหน
ตำราหนังสืออะไรของแกอีก ฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องมาโกหก มันต้องอยู่ที่นี่แหละเพราะไม้กับอีนางเนี่ย มันต้องมาซ่อนไว้ที่นี่แน่
แล้วแกรู้ได้ยังไง หลักฐานอะไรแกก็ไม่มี
หลักฐานไม่มีเหรอ เป็นไง ชัดเจนตาสว่างขึ้นมาสักทีใช่ไหมฮะรู้หรือยังว่าอยู่ไหน
เลิกทำร้ายคนอื่นสักที
ลูกผู้ชาย เป็นไม่ได้ไงวะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เจอกันนานนะลูกผู้ชาย บาดเจ็บคราวก่อนเนี่ย หายดีแล้วเหรอ
แกไม่ต้องมาพูดมาก ปล่อยสองคนนี้ไปซะ
ดูท่าทีของลูกผู้ชายคราวนี้เนี่ย เปลี่ยนไปนะ
การเวลาผ่านไป ก็มีแต่แกนี่แหละ ที่ยังเลวไม่เปลี่ยน
ฉันจะถือว่าเป็นคำชมอีกครั้งก็แล้วกัน
ผู้พดุงความยุติธรรม มาช่วยทุกคนแล้ว อุ้ยลูกผู้ชายมาทำไมเนี่ยกำลังจะได้เป็นฮีโร่ประจำตำบลอยู่แล้วเชียว
ฉันอยากจะรู้เหมือนกัน ว่าฝีมือของไอ้ลูกผู้ชายคนนี้เนี่ย มันจะพัฒนาไปสักแค่ไหน
เดี๋ยวแกก็รู้
ใช่ พวกแกนี่มันหมาหมู
แกลุมลูกผู้ชายคนเดียวเขายังไม่เห็นว่าอะไรแกเลย
ฝากไว้ก่อนเถอะดับ
BUGABOO INTER